สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทางช่อง 78 พารวย คลิปนี้ก็จะเป็นหลักสิบบนครับพี่น้อง หลักสิบบน เป็นตัวเลข สายลับครับพี่น้อง สายลับบ่ประสงค์จะออกนามนะ เพื่อนก็ให้มาหลายงวดนะครับพี่น้อง สองตัวเนี้ยสามตัวเนี้ยนะครับผม หลักสิบบน งวดนี้ก็เลยนำมาฝากพี่น้อง เอาพี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ให้ทางช่อง 78 พารวยได้ไหมเด้อครับผม ตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้อง เอาบ่เป็นการเสียเวลา เอามาเริ่มตั้งแต่งวดของวันที่ 1 ตุลานะครับพี่น้อง เพิ่นให้มาเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลา 2568 นะครับ ตัวเลขที่ออกงวดของวันที่ 1 7 8 6 9 7 8 เลขล่าง 77 ครับพี่น้อง ตัวเลขที่เพิ่นให้มากะหลักสิบบน งวดแรกได้ 3 ตัว 901 ครับพี่น้อง หลักสิบบน ตัวเลขที่ออกครับพี่น้อง งวดต่อมางวดของวันที่ 16 ตุลาคม 2568 0 9 5 6 9 6 เลขล่าง 61 ครับพี่น้อง หลักสิบบน ได้ 9 ได้ 0 นิดนึงก็มานะครับ มาที่เลข 9 ครับพี่น้อง ก็มาเป็นงวดแรกนะครับ งวดของวันที่ 16 ตุลาคม 2568 เพื่อนก็ให้มา 98 นะครับพี่น้อง วันนี้ 2 ตัว หามาสองตัวครับงวดนี้ได้98ตัวเลขที่ออกนะครับ งวดของวันที่1พฤศจิกายน2568 3 4 5 8 9 8เลขล่าง87ครับพี่น้อง ตัวเลขกลับมาครับ หลักสิบบน กลับมา9ครับพี่น้อง กลับมา9เข้าเป็นงวดที่2นะครับเพิ่นให้มานะครับพี่น้อง งวดต่อมาครับ งวดของวันที่1พฤศจิกายนนะครับพี่น้อง ตัวเลข สายลับนะครับพี่น้อง หลักสิบบน วันนี้ให้มา43ครับพี่น้อง2ตัว ตัวเลขที่ออกนะครับงวดของวันที่16พฤศจิกายน2568งวดที่ผ่านมา ตัวเลขที่ออก458 145เลขล่าง37ตัวเลขก็เข้าอีกนะครับพี่น้อง เพิ่นหามา43ก็เข้ามา ตรง4นะครับพี่น้องเลข4หลัก10บนนะครับผม เป็นงวดที่3ครับพี่น้อง เอางวดนี้ เอามาลุ้นกันครับพี่น้องวันนี้สิได้ตัวใด งวดของวันที่1พฤศจิกายน2568สิได้ตัวใดมาลุ้นกันครับจากสายลับผู้ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับพี่น้อง ก็นำ มาฝากมาต้อนกัน วันนี้ จะเดินต่อไหมนะครับผม งวดนี้ให้มา2ตัวอีกคือเก่าครับพี่น้อง ได้4 5นะครับพี่น้องงวดนี้ เอา งวดนี้สิเป็นจังไดให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม ตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณและการรับชมครับผม เบิ่งเพื่อความบันเทิงครับพี่น้อง 4 5 หลักสิบบน นะครับผม 2 ตัวมา 1 ตัว งวดของวันที่ 1 ธันวาคม 2568 นะครับพี่น้อง 10 บน 2 ตัวมา 1 ตัว ได้ 4 กับ 5 นะครับพี่น้อง 4 5 เอาคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อครับผม สวัสดีครับ